วันนี้พามากินข้าวนะคะ แคบหมู แกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูนะคะ แกงหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ส้มก็คือหน่อไม้ดองเนาะ น้ำพริกปลาร้ากับสาหร่าย มีข้าวเหนียวหนึ่งกระสอบแถมให้ด้วยนะคะทุกคน มาพี่น้อง วันนี้เราพามากินข้าวนะคะ เรามากินข้าวกันค่ะ เราไม่ได้กินข้าวเหนียวมานานแล้วเนาะทุกคนเจ้าค่ะ นี่พามากินข้าวแกงหน่อไม้ ใส่กระดูกหมูกับเห็ดฝรั่งนะคะทุกคน มา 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 มากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบมาเจอ Pitha in Sweden อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ตานำเสนอแกงหน่อไม้ดองใส่กระดูกหมูกับเห็ดฝรั่งนะคะ ผักแล้วก็มีปลาร้ามั่งนะ มีปลาร้า แคบหมู ผักเล็กน้อย ปลาร้ากลิ่นจะฉุนหน่อย ที่พี่ตาจะเป็นหวัดแล้วค่ะทุกคนเจ้าค่ะ วันนี้พี่ตาจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินข้าวกันเนาะ ผักแล้วก็ตามเคยค่ะ มีแค่นี้ค่ะทุกคน ผักแล้วก็มีแค่นี้ค่ะทุกคนเนาะ มา ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะ เหมือนกล้องมันเบี้ยวๆ ยังไงก็ไม่รู้เนาะพี่น้อง ขอกินแล้วนะคะ พามากินข้าวค่ะ มีข้าวเหนียวนะทุกคนวันนี้เนาะ ข้าวเหนียวจะแห้งแหละไม่แห้งเดี๋ยวจะงัดออกมาก่อนเนาะ งัดออกมาแล้วก็มากำไปอย่างนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมันแห้งเนาะ มันแห้งแล้วมันกินบ่ลำเจ้า พี่น้องเหย วันนี้พามากินข้าวเนาะ มาไปกินแกงหน่อส้มกับใส่กระดูกหมูนะเจ้า แล้วก็มีน้ำพริกปลาฮ้า ปลาร้าเนี่ยแหละ ปลาร้าเนี่ยแหละกับแคบหมูนะเจ้าเนาะ พี่ตาขอจิ้มน้ำพริกก่อนเนาะ ปลาร้าสับเจ้าเนาะ คำแรกแหกหมานนะ อ้าว ชุดอยู่บ้านเจ้า บ่แม่นชุดนอนเลยเจ้าเนาะ ขอใช้ส้อมกับมือนะคะ พี่ตาใส่เห็ดฝรั่งไปด้วยทุกคน อร่อย หอมแขก มันบ่เข้ากั๋นเจ้า กิ๋นมั่วไปหมดนะเจ้า แซ่บหน่อ ถ้วยแก๋งปีตาลึกขนาดเจ้า 3 เมตรความลึก สดเลยเจ้า ความลึกของถ้วยนี่ 3 เมตรเจ้า กิ๋นข้าวเหนียวแล้วง่วงนอนเจ้า มีใผเป๋นก่อเจ้า พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ของ Pitha in Sweden คลิปหน่อไม้ดองแกงใส่กระดูกหมูกับเห็ดคันตาเรลนะคะทุกคนเนาะ เห็ดฝรั่งนี่นะคะทุกคนเจ้าขา เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ